ไขควงคลัตช์ไร้สายรุ่น SCDS หนึ่งแปดศูนย์ออกมาตีคู่เลย
ออก
ใครอยากได้ไขควงคลัตช์แบตเล็กต้องจัดเลยรุ่นนี้ อุปกรณ์ภายในชุดดอกไขควงหัวแฉก และแบตเตอรี่แท่นชาร์จ fast charge ให้ไป แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สี่ เซลล์ Power Turbo สิบหกจุดแปด โวลต์ ความจุถึง สอง แอมป์ สำหรับไขควงคลัตช์ตัวนี้จะให้แรงบิดไป หกสิบ นิวตัน กับความเร็วรอบ หนึ่งพันสามร้อย รอบต่อนาที ปรับแรงบิดได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ระดับ งานขันงานสกรูบอกเลย ดี ไอ วาย ครบจบในตัวเดียว เจาะไม้เจาะเหล็กได้ด้วยนะ เห็นแบบนี้ มอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่าน หัวจับหกเหลี่ยม หัวจับแบบตึงเร็วช่วยให้เปลี่ยนดอกไขควงและดอกสว่านได้อย่างรวดเร็ว ปรับได้เลยกับงานขันเข้าขันออก ปรับระดับความแรงในการเจาะได้ถึง สอง ระดับทั้งสูงและต่ำ งานดีขนาดนี้ให้ประกันตัวเครื่องกับตัวมอเตอร์ไปถึง เจ็ด เดือนเต็ม กล่องเก็บอุปกรณ์กันกระแทกอย่างดี สำหรับตัวงาน หนึ่งแปดศูนย์ และ หนึ่งแปดห้า ตัวกล่องใส่ต่อกันได้ด้วยนะ สะดวกสบายสุดๆ อย่ารอช้ากดสั่งซื้อจิ้มที่ตะกร้าด้านซ้ายมือของ TikTok Shop ได้เลยค่ะ กดด่วน